สวัสดีครับ ดึกๆของเมื่อคืนวาน ก็ จบสิ้นสักทีนะครับ กระบวนการต่างๆในการตรวจร่างกายแล้วก็เซ็นสัญญาแล้วก็เราก็เห็นภาพแล้วนะครับ นักเตะใหม่ ที่เป็นสถิติของทั้งสโมสร liverpool และก็เป็นสถิติใหม่ ของนักเตะที่ย้ายจาก ลีกเยอรมันบุนเดสลีกา มูลค่าเนี่ย ไม่ยืนยันนะว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่ เพราะว่า มันมีอยู่ 2-3 ตัวเลขนะครับ จะเป็นตัวเลขที่ มาก ก็คือ140กว่าล้านนะครับ หรือ136ล้านยูโรโดยประมาณอันนี้ ตัวเลขที่ชัดเจนเนี่ย ก็ยากจะยืนยันนะครับ เพราะว่าไปไล่ดูข้อมูลเนี่ยมันไม่ชัดเจน รู้แต่ว่า เงินต้น ก้อนแรกเลยเนี่ย ก็คือ100 ล้านก่อน แล้วก็เป็น add-on อย่างง่ายแล้วก็ที่เหลือ ก็จะเป็น add-on ที่ยากขึ้น อาจจะเป็นเงื่อนไขว่าได้รางวัลบัลลงดอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นักเตะ ที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์ ที่ ยากที่จะเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นมา Florian Wirtz เนี่ยนะครับทำสถิติหลายอย่างมากนะครับ และ ที่น่าประทับใจก็คือ หลังจากบาดเจ็บหนัก เอ็นไขว้หน้าเข่า ฉีกขาดต้องพักไปถึง10 เดือน แล้วก็กลับมาลงสนาม แทนที่จะหมดอนาคต กลับสามารถ โชว์ผลงานได้โดดเด่นยิ่งกว่า ในช่วงเวลาที่ ก้าวขึ้นมาเล่น ในระดับสูงสุด ของลีกเยอรมัน ในช่วงอายุแค่ 17 ปี นักเตะที่สร้างปรากฏการณ์คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลีกเยอรมันหรือเรียกว่า MVP ก็แล้วกันนะครับ2ซีซั่นติดต่อกัน ในอายุแค่ 22 ปีนะ 2022 ต่อ 2023 บาดเจ็บหนักนะครับ 2023 ต่อ 2024 เนี่ย ฟื้นตัวกลับมาได้ แล้วก็ พาทีม คว้าแชมป์ได้ แบบ ไร้พ่ายในบุนเดสลีกาแล้วก็คว้าเดเบโพคา แล้วก็ไปพลาดในนัดชิง ในถ้วยยูโรป้า จากนั้นซีซั่นใหม่ 2024 ต่อ 2025 เนี่ย ก็เป็นนักเตะที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมจากการโหวตของเพื่อนร่วมอาชีพ เป็นซีซั่นที่ 2 ติดต่อกัน นี่เป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากมากนะครับ จาก นักเตะ ที่ เริ่มก้าวขึ้นมาเล่นในระดับซีเนียร์ตั้งแต่อายุ 17 แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา ตั้งแต่ในวันที่เริ่มเดบิวต์เนี่ยนะครับ ไมเคิล เอ็ดเวิร์ด ก็ เดินทางเข้าไปทาบทาม เพื่อที่ดึงตัวเด็กคนนี้ มาสวมยูนิฟอร์ม liverpool โดยยอมจ่ายถึง50 ล้าน กับนักเตะอายุ 17 ที่เพิ่งจะเดบิวต์ แต่ ก็ได้รับการปฏิเสธ แต่จุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยทำให้ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดเนี่ย สานสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ด้วยกระบวนการทำงานของ liverpool ที่ เข้าไปหาข้อมูล แล้วก็ไปสืบเสาะข้อมูลแวดล้อมต่างๆ ก่อนที่จะดำเนินการทุกอย่าง นะครับ ในกระบวนการนี้เนี่ยนะครับ ในการฝึกอบรมนักขาย มันก็มีกระบวนการที่จะต้องเข้าไปหาข้อมูลก่อน เพื่อที่เข้าสู่กระบวนการที่จะ นำเสนอหรือยื่นข้อเสนอ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการที่จะ ปิดการขายดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย มันก็จะถูกกำแพงที่ถูกตั้งขึ้นมาจากอีกฝ่ายหนึ่ง ด้วย นักเตะระดับนี้ ถ้าถามว่า Florian Wirtz เนี่ยอยู่ในแคนดิเดตที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้หรือเปล่า ถ้าอยู่ในที่ที่เหมาะสมแล้วก็ทีมนั้นเนี่ย ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในระดับยุโรป และผลงานส่วนตัวของเจ้าตัวด้วยความสามารถ ด้วยปรากฏการณ์ที่สร้างไว้ 2 ซีซั่น ที่คว้ารางวัลที่เรียกกันว่า MVP หรือนักเตะยอดเยี่ยมของลีกเยอรมัน 2 ซีซั่นติดต่อกัน ผมมองว่า ในช่วงระยะเวลาที่เหลือเนี่ยนะครับถ้ามีปัจจัยอื่นๆเอื้อ ทีมชาติเยอรมันประสบความสำเร็จ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า ทีมชาติเยอรมันเนี่ยมีองค์ประกอบที่ ดีพอที่ทำให้ Florian Wirtz ก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จได้ในระดับทีมชาติ และ ตอนนี้ มันก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า ในเยอรมันเนี่ย มันไม่ใช่พื้นที่ที่ จะผลักดัน Florian Wirtz ก้าวขึ้นไปคว้ารางวัลที่โดดเด่นที่สุดสำหรับนักเตะอาชีพ นั่นก็คือบัลลงดอร์เนี่ยแหละนะครับ เพราะในลีกเยอรมันเนี่ย การแข่งขัน มันก็อยู่ในระดับหนึ่ง แน่นอนนะครับว่ามันมีแชมป์ผูกขาดที่ แทบจะการันตี ในลีกที่มีการแข่งขันที่ไม่เข้มข้นมาก โอเคเราว่าปัจจัยแวดล้อมของอย่างทีมไบเยิร์นมิวนิกเนี่ย ก็อาจจะดีพอนะครับที่จะก้าวขึ้นไป คว้าแชมป์ UCL ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็ในระดับทีมชาติเนี่ยก็จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ที่จะส่งเสริมให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับทำงานในระดับทีมชาติได้ดี แต่ ความท้าทาย แล้วก็ แรงดึงดูดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมากพอหรือเปล่า ด้วย ระดับความสามารถอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทักษะที่เราได้เห็น จะเรียกนักเตะคนนี้ว่าพ่อมดน้อย ผมว่าได้ ในวันที่เราได้ ฟิลิปเป้โคตินโญเข้ามาเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ย โคตินโญอายุ 21 แต่ไม่ได้มีรางวัลส่วนตัวที่โดดเด่นอะไรมากมายเลย ย้ายมาจากการโชเซเรอา แต่กับ Florian Wirtz เนี่ยนะครับ เป็นนักเตะที่ถูกจับตามองอย่างมากมายจนเรายอมเสนอ เงินก้อนใหญ่ระดับ 50 ล้านเพื่อดึงเด็กอายุ 17 มาสวมยูนิฟอร์ม liverpool แล้วก็ในช่วงเวลาที่เล่นอยู่ในลีกเยอรมันเนี่ยนะครับ หลังจากบาดเจ็บหนัก ซึ่งต้องพักไปถึง 10 เดือน ก็กลับมาได้ แล้วก็ 2 ซีซั่นหลังสุดหลังจากเจ็บหนัก Florian Wirtz คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ของบุนเดสลีกา ด้วยผลงานที่ออกมาขนาดนี้ ไม่ต้องสงสัยว่าเรื่องความสามารถเป็นยังไง ถ้าจะมีมงกุฎส่วนตัวประดับ ความสำเร็จที่โดดเด่นระดับทีมชาติระดับสโมสรที่จะก้าวไปประสบความสำเร็จในยุโรป นั่นแหละนะครับจะผลักดัน ให้ Florian Wirtz เนี่ยนะครับเป็นแคนดิเดตที่จะคว้ารางวัลบาลงดอร์ได้ณตอนนี้เนี่ยถ้าไปเทียบเนี่ยผมเชื่อว่า ในระดับโลกนักเตะที่อายุขนาดนี้ มีไม่กี่คน ที่จะดีพอที่จะก้าวไป คว้ารางวัลส่วนตัว ที่เรียกว่า บาลงดอร์หรือนักเตะยอดเยี่ยมยุโรป Florian Wirtz เนี่ย ทำได้ขนาดนั้นนะครับ วันที่ลงสนามเกมแรกเลยนะครับ Florian Wirtz เนี่ยนะครับ ลงเล่น ตั้งแต่นาทีแรก ในเกมเจอ แวร์เดอร์บรีเมน เกมนั้นเนี่ยไปเยือนนะครับวันที่ 18 พฤษภาคม 2020 นะครับตอนนั้นเนี่ยอายุแค่ 17 ปีกับอีก 15 วัน หลังจากนั้น อีก 19 วัน เจ้าตัวก็ยิงประตูแรกได้ และทีมที่ Florian Wirtz ทำประตูแรกได้ในชีวิต ที่ก้าวขึ้นมาเล่นในระดับซีเนียร์เนี่ย ก็คือมหาอำนาจ ของลีกเยอรมันบาเยิร์นมิวนิก แต่เกมนั้น เลเวอร์คูเซ่นแพ้ นะครับ ด้วยสกอร์ 4-2 วันที่ 6 มิถุนายน นาทีที่ 89 ประตูที่ Florian Wirtz ยิงได้ ผ่านมือผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติเยอรมัน มานูเอล นอยเออร์ นะครับ วันที่เจ็บหนักเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ย ลงเล่นกับ โคโลนซึ่ง เป็นทีมที่เจ้าตัวเนี่ย เข้าไปเป็น เด็กฝึกในระดับเยาวชนก่อนที่จะถูกดึงตัวมาอยู่เลเวอร์คูเซ่น ตอนนั้นเนี่ย เจ้าตัวเนี่ย บาดเจ็บวันที่ 13 มีนา 2022 นะครับแล้วก็ ตลอดระยะเวลาที่รักษาตัว อาการเจ็บ ด้วยเอ็นไขว้หน้าเข่าขาดนะครับ มันเป็นอะไรที่รุนแรงมากมันยากที่จะใครเนี่ยจะขับคืนมาได้ แต่ 10 เดือนผ่านไป Florian Wirtz ก็กลับมาลงสนามได้ แล้วก็ ลงเล่นถูกเปลี่ยนตัวเข้าไปนะครับเกมนั้นเนี่ย บุกไปชนะมึนเซ่นกันบัต 2-3 วันที่ 22 มกราคม 2023 แล้วก็ ความสำเร็จ ใน 2 ซีซั่นที่ผ่านมาคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายเป็นประวัติศาสตร์ แม้กระทั่งบาเยิร์นมิวนิกก็ทำไม่ได้ กับเลเวอร์คูเซ่น แน่นอนว่า ทีมที่หมายปองนักเตะที่ชื่อ Florian Wirtz เยอะมาก นะครับแต่ว่า ใครๆก็รู้แล้วว่า ราคาแรงแน่ เมื่อมีนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ระดับ ที่โดดเด่นเปล่งประกายขนาดนี้นะครับ เอาเรียกกันว่าถ้าในรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยผมว่ามีไม่เกิน3คนน่ะ ที่จะมีศักยภาพขนาดนี้ ด้วยทักษะและความสามารถมีทุกอย่างครบเล่นได้ทั้งเกมรับเกมรุก มูลค่าที่ถูก ตั้งไว้ สำหรับสโมสรต้นสังกัดแน่นอนนะครับว่า ถ้าไม่ขายซีซั่นนี้ ซีซั่นหน้าเนี่ยก็เป็นซีซั่น ที่เหลือเวลาอีกปีเดียว แน่นอนว่าเล่นไปครึ่งซีซั่นเนี่ย Florian Wirtz เนี่ยจะเป็นฟรีเอเจนต์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับ หลายทีมที่จ้องไว้เนี่ยก็คงจะรีบเข้าไป บาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจเยอรมัน ก็พยายามที่จะโน้มน้าว แน่นอนนะครับว่า ถ้าใครเป็นชาวเยอรมันแล้วก็ความชาตินิยม ก็อยากให้ Florian Wirtz เนี่ยเล่นอยู่ในเยอรมัน แล้วก็ถ้าจะมีทีมที่คู่ควรกับ Florian Wirtz ก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกนั่นแหละนะครับ ส่วนในระดับอินเตอร์ สโมสรที่ ถูกคาดหมายว่าถ้ามีนักเตะ ใกล้หมดสัญญา ทีมทีมนั้นเนี่ย มี กลยุทธ์ที่จะดูดนักเตะที่ ใกล้ๆหมดสัญญา ด้วยการออกข่าวไปเลยว่ากูสนมึง แล้วก็ใช้กระบวนการต่างๆในการเล่นข่าวของสื่อ ซึ่งอยู่ภายใต้อาณัติ ของสโมสรนั้นนั่นก็คือเรอัลมาดริด ก็คือต้องการดึงตัวฟรีแล้วก็ ไปจ่ายค่า agent fee ไป แล้วก็ให้โบนัส ในการเซ็นสัญญากับนักเตะ แต่นักเตะที่เนื้อหอมขนาดนี้ ทำไมถึงเลือกทีม liverpool เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจนะครับ ซึ่ง ผมไปประมวลกระบวนการต่างๆแล้ว หลังจากฟังบทสัมภาษณ์เพื่อ หาข้อมูลประกอบจากถ้อยคำที่ Florian Wirtz เนี่ย ได้ พูดถึงในการให้สัมภาษณ์ มันมีจุดหนึ่ง จุดที่ทำให้ Florian Wirtz เนี่ย รู้สึกว่า ทีมทีมนี้มันใช่ นั่นก็คือ เกมที่ มีการแข่งขันกัน ใน UEFA Champions League ใน Group Stage ซึ่ง เป็นเกมที่ Liverpool เนี่ย จะต้องเปิดบ้านรับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แล้วเกมนั้นเนี่ยนะครับ มีนักเตะระดับตำนานกองกลางที่เป็นที่รักใคร่ ของสโมสร liverpool เนี่ยครับพาทีมที่ตัวเองคุมอยู่เนี่ย มาเยือนที่สนามแอนฟิลด์แน่นอนนะครับว่าซาบี อลอนโซ่เนี่ย ก็พานักเตะ มาใช้สนามซ้อมด้วยสายสัมพันธ์ด้วยความผูกพัน สิ่งที่สโมสรต้อนรับแสดงออก ทุกอย่างเต็มที่ดูแลอย่างไม่ขาดตกบกพร่องและก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีช่วงหนึ่งที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สนามฝึกซ้อม ที่สนามซ้อมของสโมสร liverpool นี่แหละนะครับ ก็คือ AXA Training Center ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี บรรยากาศในสนามในเกมที่เจอกัน แม้ว่ามันจะจบด้วยสกอร์ 4-0 แต่ตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมบรรยากาศต่างๆ ทั้งปฏิกิริยาที่เหล่าเดอะคอปแสดงต่อ ซาบี อลอนโซ มันเห็นถึงบรรยากาศความอบอวลความรักใคร่ ความให้ความเคารพ และตลอดทั้งเกม เลเวอร์คูเซ่นถูกบดขยี้ด้วย สกอร์แบบ 4-0 เนี่ย ผมเชื่อว่าก่อนลงสนามหรือให้ใครหลายๆคนเนี่ยทายสกอร์เนี่ยบอกว่ามันจะจบด้วยสกอร์ 4-0 เนี่ย ผมเชื่อว่า ไม่น่าจะมีใครคาดคิดได้ว่าสกอร์มันจะออกมาอย่างนี้นะครับ Florian Wirtz บอกว่าตัวเองเนี่ยเล่นเต็มที่ ใช้พลังทุกหยดหยาด แต่ มันไม่มีมุมไหนเลยที่รู้สึกว่าจะสู้ได้ แล้วก็จบเกมแต่ บรรยากาศตลอดทั้งเกม ไม่มีมุมไหนเลยที่ทำให้ Florian Wirtz เนี่ย รู้สึกว่า ถูก ทีมที่เอาชนะเนี่ยหยามหยัน บรรยากาศตลอดทั้งเกมเนี่ยมีแต่การให้เกียรติจบเกม ชาบี อลอนโซ่เนี่ยเดิน ออกมาเพื่อ ขอบคุณ ยืนต่อหน้าเหล่าเดอะคอปแล้วก็มีเสียงแซ่ซ้องบรรยากาศในสนามทุกอย่าง มันทัชใจ แล้วก็จากการปฏิบัติตัวตั้งแต่วันแรก ใน 5 ปีที่แล้วในวันที่เจ้าตัวเนี่ยเริ่มก้าวขึ้นมาเล่นในระดับซีเนียร์ ไมเคิล เอเวิร์ด แสดงการให้เกียรติอย่างสม่ำเสมอเข้าไปพบทั้ง Florian Wirtz และครอบครัวแล้วก็มีการติดต่ออย่างสม่ำเสมอไม่ทำอะไรที่มันจนเกินเลยจนเกินไป ไม่สร้างเงื่อนไขใดๆที่รู้สึกว่า เรา พยายามที่จะผูกมัด รักษาสายสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เฝ้ารอคอยว่า เมื่อไหร่จะมีสัญญาณ ที่จะเปิดโอกาส ให้เราเนี่ย เข้าไปเจรจา และแล้ว มันก็ถึงเวลานั้น ในวันที่ซาบี อลอนโซ ก็จะก้าวไป สู่ที่ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าสโมสรที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า ก็คือไปคุมทีมเรอัลมาดริด นั่นแหละมันเป็นสัญญาณบอกว่า ถึงเวลาแล้ว ที่ นักเตะ ที่มีศักยภาพสูงอย่าง Florian Wirtz เนี่ยนะครับ พร้อมที่จะก้าวออกไปพิสูจน์ตัวเอง และแน่นอนนะครับว่ามีหลายสโมสรที่มีข่าวด้วย แต่ ถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับ ในบรรยากาศวันที่แพ้ Liverpool 4-0 นี่แหละนะครับ มันเป็นจุดที่ตัดสิน Florian Wirtz ไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ มันเหลือแค่การเจรจาอื่นๆเรื่องเงื่อนไขต่างๆต้องอย่าลืมนะครับว่าดีลนี้เนี่ย เราไม่ได้หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่มากมายมหาศาลเลยแต่แน่นอนว่าเรื่องค่าตัว มันจะปิดจบด้วยการสร้างสถิติซื้อนักเตะที่แพงที่สุดก็แน่นอนนะครับว่า มัน ยากมากนะครับที่จะดึงนักเตะที่มีศักยภาพขนาดนี้ ในราคาปกติเพราะตอนนี้ ตั้งแต่มีการย้ายของเนย์มาร์ซึ่งเป็นสถิติเบอร์หนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้ ที่ ย้ายจากบาร์เซโลนาอยู่เปแอสเชเนี่ยนะครับ ค่าฉีกสัญญา222ล้าน เนย์มาร์เนี่ยซื้อสัญญาตัวเองแล้วก็ย้ายออกจากบาร์เซโลนามาอยู่ที่เปแอสเช ซึ่งตอนนั้นนี่นะครับเนย์มาร์เนี่ย ก็ได้เงิน ก้อนใส่กระเป๋าไว้กินขนมนี่ครับ อีก78ล้านยูโรเพราะว่าค่าจ้าง ในการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับฟุตบอลโลก แน่นอนนะครับว่าอัดยายขนมยาย เพราะว่าเจ้าภาพฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับก็ เป็นเจ้าของสโมสรเปเชนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ค่าจ้างที่จะเป็น brand ambassador หรือเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับฟุตบอลโลก ที่กาตาร์300ล้านยูโรเนี่ยนะครับมาจ่ายค่าฉีกสัญญา222ล้าน เงินส่วนที่เหลือก็ ให้เนย์มาร์เนี่ย เอาใส่กระเป๋า ไว้กินขนม78ล้าน นั่นคือสถิติอันดับหนึ่ง Florian Wirtz การย้ายทีมระดับ100ล้านขึ้น ติด ranking อันดับ7เท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะพูดถึงในเรื่องดวงชะตาของ Florian Wirtz จะพูดถึงนักเตะต่างๆนะครับที่ ราคาระดับ100ล้านขึ้นสัก10อันดับแล้วก็ มีปัจจัยอื่นกระบวนการต่างๆที่ มันเป็นขั้นตอนเข้าสู่กระบวนการที่เข้าไปดีลไปซื้อนักเตะ หลายอย่างเนี่ยเป็นข้อมูลที่สามารถหาได้จากโซเชียลมีเดีย หลายอย่างเนี่ยนะครับก็เป็นการ ประเมินจากประสบการณ์ผม ก็ผสมสารกันไปแน่นอนนะครับว่าการทำคลิปของผมเนี่ย บอกตรงๆว่า ถ้าไปไล่ตามข่าวเพื่อที่จะอัปเดตข่าวเนี่ยนะครับ อันนั้นไม่ใช่สไตล์ผมหนึ่งก็คืออายุมาก สองก็คือการที่ไปตามในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ มันเหนื่อยนะครับเรามีเรื่องอื่นที่ต้องทำ เกมที่เราชนะ เลเวอร์คูเซ่น 4-0 นั่นแหละนะครับ บรรยากาศต่างๆความรู้สึกประทับใจ และ มันยังมีกลไกหนึ่ง ที่ทำให้กระบวนการในการดึง Florian Wirtz เนี่ยมาอยู่ liverpool เนี่ย มันง่ายขึ้นไปอีก นั่นก็คือเจเรมี่ ฟริมปงซึ่งเป็น ดีลแรกเลยสำหรับการเปิดตลาด ในซีซั่น 2025 ต่อ 2026 มันเป็นช่วงหน้าต่างแรกในวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ที่เพิ่งผ่านไป แล้วตลาดรอบ 2 ก็จะมาวันที่ 16 ซึ่งก็ไม่นานนะครับใช้เวลาประมาณสัก 1 สัปดาห์ Florian Wirtz ก็มาตรวจร่างกาย แล้วก็เซ็นสัญญาแล้วก็ มีบทสัมภาษณ์ตามมา ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ การสร้างความประทับใจ การให้เกียรติอย่างมากนะครับและบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์ และ อีก ประเด็นหนึ่งที่ผมมองว่า มันมีส่วนอย่างมากๆนะครับ นั่นก็คือวันที่ 26 พฤษภาที่เพิ่งผ่านไป ในวันที่มีการแห่ฉลองถ้วยโทรฟี่ สมัยที่ 20 สำหรับแชมป์ premier league ในวันนั้นนี่นะครับคนเข้ามาร่วมในกระบวนแห่เนี่ย 1.5 ล้าน มากมายเหลือเกินนะครับ คลื่นคนเนี่ยที่มันมากมายขนาดนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่า ในเยอรมันเนี่ย ในการฉลองแชมป์บุนเดสลีกาคนมันก็ไม่ได้มากขนาดนั้น นะครับ ฝูงชนที่มาจากทั่วโลก ไปอยู่ในบรรยากาศนั้น มันเป็นบรรยากาศที่ วันหนึ่ง Florian Wirtz ก็จินตนาการว่าตัวเองอยากอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นและถ้าจะมีสโมสรใดสโมสรหนึ่งที่จะผลักดัน Florian Wirtz ก้าวขึ้นไปนักเตะที่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์เนี่ย liverpool เป็นทีมหนึ่งที่สามารถทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ ความสำเร็จระดับสโมสร คว้าแชมป์ UCL ได้ ทีมชาติ ประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์ ก็สามารถการันตีว่า Florian Wirtz ซึ่งเป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุด ในเยอรมันใน2ซีซั่นที่เพิ่งจบไป ดังนั้นเนี่ยปัจจัยต่างๆที่ มันเหมือนกับการที่เราร่ายมนต์ เพื่อที่จะไปมัดใจนักเตะที่มีศักยภาพสูงมากๆเนื้อหอมมากๆยากนะครับที่จะเอาเม็ดเงินที่ไปหลอกล่อ สรุป สิ่งที่ liverpool จ่ายก็จ่ายตามเกณฑ์ปกติสำหรับนักเตะคนหนึ่ง ที่มีมาตรฐานขนาดนั้นนักเตะคนหนึ่งของเราที่ย้ายออกจากสโมสร liverpool ไป ก็รับค่าเหนื่อยประมาณนี้ นะครับสำหรับนักเตะอายุ 26 ที่เพิ่งเดินออกจากสโมสรไป Florian Wirtz นักเตะที่มีศักยภาพเหนือกว่านั้นไม่รู้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นแคนดิเดตที่สามารถพูดได้ว่า เป็นนักเตะที่อยู่ใน list ที่จะก้าวไปคว้ารางวัลบัลลงดอร์ สุดยอดรางวัลของ นักเตะส่วนบุคคลเนี่ย ถ้าเป็นนักเตะอาชีพใครก็ปรารถนารางวัลนั้นนะครับนั่นแหละนะครับ Florian Wirtz คือ นักเตะที่มีทุกอย่างที่ เพียบพร้อม ที่จะก้าวไปถึงจุดนั้น แน่นอนถ้าขนาดนั้นเนี่ยนะครับจะเรียกผลตอบแทนมากกว่า 200,000 ผมเชื่อว่า มีสโมสรที่พร้อมจ่าย แต่สิ่งที่ผู้จ่ายก็คือปฏิบัติอยู่ในมาตรฐานปกติ แต่สิ่งที่ ทำให้ Florian Wirtz เชื่อใจนั่นก็คือ Florian Wirtz คิดเป็น มองอะไรที่มันไกลกว่านั้น ไอ้ผลตอบแทนระดับที่เออร์ลิงฮาลันด์ได้รับจากแมนซิตี้ หรือเอ็มบัปเป้ได้รับจากเรอัลมาดริด หรือนักเตะอีกหลายๆคนที่ได้รับค่าเหนื่อยที่ มากมายมหาศาล แม้กระทั่งแจ็คกรีลิชเนี่ยครับ ยังรับค่าเหนื่อยจากแมนซิตี้มากกว่าที่เวียสได้ด้วยซ้ำไปดังนั้นที่เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ สองนักเตะคนนี้ต่างกันมากมายดังนั้นเนี่ยเงินไม่ใช่ เงื่อนไขสำคัญ ครับ แต่สิ่งที่ liverpool มัดใจ Florian Wirtz ก็คือ หลายๆอย่างที่ผมพูดถึง นั่นก็คือ การแสดงอัธยาศัยไมตรีการให้เกียรตินี่คือข้อที่1 2เมื่อมาสัมผัสบรรยากาศ แน่นอนชาบี อลอนโซก็มีส่วนเพราะ ชาบี อลอนโซเนี่ย เป็นที่รักของเราเดอะคอป เมื่อมาที่เมือง liverpool เนี่ยนะครับบรรยากาศตอนที่พาเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมาใช้สนามซ้อม ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับแล้วก็แฟนๆเนี่ยนะครับ ได้แสดงออก ความประทับใจ ต่างๆจนกระทั่งเกมที่แพ้แบบสู้ไม่ได้ 4-0 บรรยากาศตั้งแต่ก่อนเริ่มเกม จนกระทั่งจบเกม สิ่งนี้มันฝังลึกลงไปในใจเพิ่มขึ้นอีก และแน่นอนจากนั้นเนี่ยนะครับก็จับตามอง แล้วก็วันที่ liverpool เนี่ย พาเลทฉลองแชมป์ คลื่นมนุษย์ 1.5 ล้าน มากมายมหาศาล อีกทั้งเพื่อนสนิท ที่คอยขับรถไปรับ Florian Wirtz มาซ้อมที่สนาม นั่นก็คือเจเรมี่พิมพงศ์คู่นี้เขาสนิทกันมาก liverpool ปิดดีลง่ายก่อนเพราะมีสัญญากำกับอยู่แล้วว่า ค่าตัว30 ล้าน liverpool พร้อมจ่ายเลยเพราะเราต้องการนักเตะในตำแหน่งนี้อยู่แล้ว ครับ ทำข้อง่ายก่อนในเคล็ดการทำข้อสอบ ผมบอกลูกผมว่า สูตรของการเป็นยอดฝีมือเนี่ยนะครับ ข้อแรกก็คือ อ่านคำสั่งให้ชัดเจน ในกรณีนี้เนี่ย ทีมงานของ liverpool เนี่ยครับทำการบ้านหาข้อมูลโดยละเอียด แล้วก็ ค่อยดำเนินการนะครับแล้วก็ ขีดเส้นใต้ข้อถือสา ข้อไหนทำได้ข้อไหนทำไม่ได้ เงื่อนไขที่1อ่านให้ละเอียดเงื่อนไขที่2ก็คือ ขีดเส้นใต้ ใจความสำคัญ ข้อที่3ให้เริ่มทำข้อง่ายก่อนข้อง่ายก็คือซื้อเพื่อนสนิทมาก่อน นะครับ แล้วแน่นอนนะครับว่าคนที่มีส่วนในการจูงใจ Florian Wirtz แน่นอนนะครับไอ้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมากพอแล้ว แต่การได้เจเรมี่พิมพงศ์ซึ่งเป็นคู่หูที่สนิทมากๆของ Florian Wirtz มันยิ่ง เพิ่มโอกาสให้มันเป็นไปได้มากขึ้นอีกนะครับ เท่านั้นไม่พอ เรายังดำเนินกระบวนการต่อไปซึ่งแน่นอนนะครับว่า ผมสอนลูกผมว่า ถ้าเจอข้อยากอย่าไปเสียเวลาข้ามไปก่อน ไปทำข้อง่ายก่อนเก็บคะแนนให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาทำข้อยาก จากนั้นก็ตรวจทาน ว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยถ้าเรามีเวลาเหลือ ก็มาดูซิว่า ไอ้ที่เราตรวจเช็คแล้วเนี่ยนะครับ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า กระบวนการต่างๆเหล่านี้ผมมองมันคล้ายๆกันนะครับในกระบวนการเข้าสู่กระบวนการขายหรือกระบวนการจูงใจ ให้การติดต่อการตกลงใดๆก็ตามเนี่ยนะครับให้มันเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ ให้ ทุกอย่างเนี่ย ได้ผลลัพธ์ที่เหมาะสมเนี่ยนะครับ การหาข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เมื่อหาข้อมูลเสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยครับก็ อย่าไปสร้างอะไรที่คนรู้สึกว่าเฮ้ย ตื้อมากไปรำคาญ นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เดี๋ยววันหนึ่งจะมาพูดรายละเอียดทีหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เกียรติ ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเลย แล้วก็รอสัญญาณนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการ เสนอตัวเองว่า ผมสนใจเด็กคนนี้ liverpool สนใจ Florian Wirtz จากนั้นก็ดำเนินการทุกอย่าง ตามวิธีที่มันควรจะเป็น ไม่ได้จูงใจด้วยเงินก้อนโตไม่ได้จูงใจหว่านล้อมใดๆทั้งนั้นไม่ได้ไปพัวพันให้วุ่นวายรำคาญ กับเพราะสิ่งที่เราทำนะครับ ทุกอย่าง ทำแบบให้เกียรติและสร้างความประทับใจ นี่คือเคล็ดลับคือมนต์มัดใจ นักเตะที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะก้าวไปคว้ารางวัลส่วนตัวที่เรียกว่าบัลลงดอร์ นะครับเชื่อว่าหนึ่งใน add-on ที่ liverpool จะจ่ายในเงื่อนไขที่ยาก เพราะมันมีเงื่อนไขที่ง่าย ก็อาจจะเป็นจำนวนเกมเรื่องต่างๆนะครับก็จ่ายไป นะครับแล้วก็เงื่อนไขที่ยากก็คือ การพาทีมประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวไปคว้ารางวัลบัลลงดอร์ นี่แหละครับ เคล็ดลับ ในการมัดใจ ว่าที่ สุดยอดนักเตะคนหนึ่งพ่อมดน้อยจากเยอรมันที่ คว้ารางวัลส่วนตัวมา การันตีความยอดเยี่ยมของตัวเองอยู่แล้วนะครับด้วยรางวัล MVP 2 ซีซั่นติดกัน นี่แหละครับเคล็ดลับสำคัญมนต์มัดใจพ่อมดน้อยครับ สวัสดีครับ